สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมีเพื่อนพวกเราถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ นะครับ อยากให้ครูเนี่ยช่วยพาวิเคราะห์นะ ใบงานที่ 3 ในเรื่องของอัลกอริทึมนะฮะ โอเคเดี๋ยวครูจัดให้นะครับ ทีนี้เราไปดูโจทย์ว่าเขาให้ทำอะไร นะครับไปดูโจทย์ว่า เขาต้องการให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะฮะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนรหัสลำลองเพื่อนำจานที่วางซ้อนกันนะ ตามภาพที่1นะครับภาพที่ 1 ไปวางบนชั้นวางจาน นะตามภาพที่ 2 โดยให้เรียงเนี่ยใบใหญ่ที่สุดอยู่ด้านซ้ายสุด นะครับใบเล็กสุดนี่ ให้เรียงไปเรื่อยๆจนด้านขวาสุด นะครับ ฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือให้เรียงจาก เล็กไปใหญ่นะฮะเล็กไปใหญ่คือ จากใบเล็กขวาสุดเรียงไปเรื่อยๆจนใบใหญ่ที่สุดนี่คือซ้ายสุดนะฮะเรียงใบใหญ่ นะครับ แต่ในการเขียนรหัสลำลองเนี่ย นะฮะให้เขียนเป็น ในรูปแบบของข้อความนะครับแต่ว่าให้นักเรียนเขียนตามเรียงลำดับ 1 2 3 ว่า 1 นักเรียนต้องทำอะไร 2 ต้องทำอะไร 3 ต้องทำอะไร นะครับจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพาทำนะฮะ ให้นักเรียนเขียน นะฮะขั้นตอนตามแบบนี้นะครับ ดูวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า ภาพใบที่1ภาพที่1เนี่ยเขาให้อะไรมานะครับภาพที่ 1 ก็คือ การเรียง จานเนี่ยจากใบใหญ่สุด ด้านล่างใช่ไหมครับใบใหญ่สุดขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงใบเล็กสุดนะครับใบเล็กสุดก็คืออยู่บนสุด นะครับแต่โจทย์เขาต้องการให้นักเรียนเนี่ย นำจานเนี่ยมาเรียงในชั้นวางจานชั้นวางจานสมมติว่าชั้นวางจานเป็นอย่างเงี้ย นะครับเปล่าๆนะครับ มีล็อกปึ๊บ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 มีล็อกให้นักเรียนสอดจานเข้าไปนะครับแต่เขาบอกว่าให้ใบใหญ่สุดนี่อยู่ซ้ายสุดใบเล็กสุดอยู่ขวาสุดแสดงว่านักเรียนต้องหยิบทีละใบมาวางใช่ไหมครับ ขั้นตอนในการหยิบทีละใบเนี่ย นะ เรามาดูภาพที่ 1 ว่า ใบไหนมันหยิบง่ายที่สุดครับ ใบที่อยู่บนสุดก็คือใบเล็กที่สุดใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1นะฮะ นำจาน เปลี่ยนภาษา นำจานนะที่ซ้อน ที่ซ้อนกัน ใบเล็กสุด ใช่ไหมครับเราจะเอาใบเล็กสุดที่อยู่บนสุดนะครับเพราะมันหยิบง่ายที่สุดนะครับ มาวาง ไว้บนชั้น ขวามือสุด นะครับขวามือสุด นะครับ ก็คือเอาจานใบนี้นะครับมาวางไว้ชั้นตรงนี้ ครับ ทีนี้2นะครับ ทำไงครับขั้นตอนที่2ก็เหมือนกันนะครับพอ เอาใบที่เล็กที่สุดใช่ไหมครับก็เอาใบถัดไปเนี่ยมาวางชั้นถัดไปนะครับต่อจากใบเล็กที่สุดนะครับ 2นะฮะ นำ จาน ใบถัดไป นะครับ ที่ซ้อนกัน นะครับ ไปวาง ไว้ บนชั้น ชิด ขวามือ ต่อจาก จานใบที่แล้ว นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูภาพนะครับ แล้วก็เอาใบถัดไปเนี่ย มาวางไว้ตรงนี้นะครับถัดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนที่3ทำไงครับ ขั้นตอนที่3นะ ทำซ้ำ นี่ ในหลักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ในการทำซ้ำนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดขั้นตอนในการทำงาน ถ้าเกิดเราเขียนภาษาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต่ำกว่า10บรรทัดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้คำสั่งทำซ้ำนะฮะ มันจะทำให้คำสั่งเราสั้นลงนะครับสั้นลงระยะเวลาในการเขียนก็น้อยลงนะครับ ทำซ้ำข้อไหนครับทำซ้ำข้อที่2นี่ ทำซ้ำข้อที่2นะครับ จนกว่า จะครบ ทุกใบ นะครับ ทำซ้ำข้อที่2จนกว่าจะครบทุกใบ นะครับ ที่ วาง กองเรียงไว้ นะครับก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนถึง ใบสุดท้ายก็คือใบใหญ่ที่สุด คำสั่งข้อที่ 3 มันจะทำอย่างนี้นะครับ ให้ทำซ้ำข้อที่ 2 เอาใบนี้มาวาง ใบนี้วางเสร็จก็ทำซ้ำข้อที่ 2 อีก เอาใบนี้มาวางจนถึงใบสุดท้ายก็คือใบใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนเป็นเรียงไปเรื่อยๆเนี่ย น่าจะประมาณ 6-7 ข้อนะครับ ทีนี้เมื่อ เราทำถึงใบสุดท้ายแล้วทำไงต่อครับ นะ ข้อที่ 4 ก็จะบอกว่า ข้อที่4นะครับจาน ใบใหญ่สุด อยู่ ทางด้าน ซ้ายสุด นะครับ บนชั้นวางจาน เป็นอันเสร็จ นะครับ ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ก็คือใบใหญ่สุดอยู่ซ้ายสุด และใบเล็กสุดอยู่ขวาสุด นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้คำสั่งทำซ้ำมันก็จะประมาณ 1 2 3 น่าจะเพิ่มอีกประมาณ 3 บรรทัดนะครับในการนำจานใบถัดไปมาวางซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้คำสั่งทำซ้ำนะฮะทำซ้ำในข้อที่ 2 จนกว่าจะครบทุกใบนะครับ นี่ก็ทำให้ในการเขียนโปรแกรมของเราเนี่ยสั้นลงนะครับระยะ เวลาในการเขียนก็จะ เร็วขึ้นนะครับ ใบงานที่ 3 เรื่องอัลกอริทึมก็ หลักการทำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนไป ลองไปทำนะครับ หรือใครจะใช้ภาษา ที่แตกต่างจากครู ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ดูแนวคิดของพวกเรานะครับ แต่ขั้นตอนหลักการในการทำนะครับ ครูอธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ